สวัสดีครับมาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับ ครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้เดินมาถึง ปั๊มแล้วนะครับ ก็หลวงตาท่านก็จะพักสักแป๊บนะพี่น้องเพราะว่า อากาศร้อนมากนะครับ แดดจัดเลยครับวันนี้ครับ แดดแรงๆนะครับแต่ตอนนี้ครึ้มมาแล้วนะพี่น้อง ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับเนี่ย
ไม่ต้องมานะครับ ผู้หญิงไม่ต้องเข้ามานะ
อ๋อให้พักในศูนย์ดับไฟเลยใช่ไหม
ศูนย์ดับไฟกี่โลจากแยก
วัดป่าหลักชัยครับผม
ขออนุญาตนะขออนุญาตที่
อ๋อสรุปก็คือท่านพักที่สวนนี้ได้เนาะ ที่ศูนย์ ดับไฟ ครับนั่นแหละเป็นที่พัก
วันนี้จะไปนอนในป่ากัน
ผมว่าให้หลวงตาไปนั่งตรงจะเย็นกว่าไหมตรงข้างสนาม
ตรงนี้แหละ ท่านนั่งแป๊บเดียว
กันคนด้วย ไปนู่นเต็ม
คนครับคนล้อมถ้าไม่อยากให้คนเข้ามา มันอแล้วอากาศไม่แป๊บนึง
ยังพี่กบดูถามหลวงตาว่าหลวงตา มันเหลืออยู่ประมาณ6 กิโล
6 กิโล
ตอนนี้ก็ปรึกษาหารือนะครับที่พัก ตอนเย็นนะครับให้กับหลวงตานะครับ
ไม่ไปนู่น ไปวัดโพธิ์ตะเคียนหรือว่าจะพักที่ สี่คนดับไฟอ่ะศูนย์ดับไฟ
ตรงไหนที่มันเงียบ กล้องดับไฟนี่กี่กิโล
ก็สุดเส้นนี้อยู่ประมาณ
จากภาคนี่
5 กิโลได้
ประมาณ5 กิโลนะ
แต่ถ้าเราโผล่ตรงศูนย์ดับไฟไปปุ๊บแล้วก็ออกไปอีกประมาณกิโลกว่าก็ถึงวัดแล้ว สบายมาก สบาย สบาย แต่ว่าเดินข้ามถนนก็ไม่เป็นไร การเดินข้ามถนนก็ไม่เป็นไรก็คือ
ตอนนี้หลวงตาท่านก็พักก่อนนะครับ
ท่านพักที่ป่าเพราะว่าท่านจะสอบเนรก็คือเลยช่องจอมตลาดช่องจอมไปจะเป็นป่าที่ใหญ่
โอ้ดีครับ
เขตเขมร ครับมือน้องตามือ
นี่อันนี้เย็นๆเอาเย็น อันนี้ตัก
เอาแบบ มือตามือแบบ
ถอยก่อนเด้อให้หลวงตาผู้หญิงออกไกลๆนะครับท่านไม่ให้เข้านะเวลาท่านพักผ่อนออกเลยครับออกอาสาช่วยด้วยครับช่วยกันหน่อยครับผู้หญิงออกเลยครับกันออกไปเลย
ประมือ ระยะทางเข้าพอดีนะหลวงตา ระยะทางเข้าพอดีเลยครับ ก็ป่าพอดีครับ ครับ ครับผมครับครับ ครับ ครับตีไปประมาณนั้นแหละป่ายาว
อ๋อ
ก็เส้น
ง่ายๆครับโดยจริยวัตรที่งดงามครับ
ครับ
ท่านครับ
น้ำมันน้ำมันพ่อวะ
ท่านพันตำรวจโทปิยพงษ์คงบุตรครับวันนี้ก็มารับท่าน
ก็
หลวงตาด้วยครับผม
สิรินธรเนาะหลวงตาเนาะสิรินธรแล้วก็ช่องเม็ก ครับแล้วก็จะออก
แล้วก็ นี่ครับพี่ชายผมครับ
ของเตรียม
ขอความเชิญครับผม
ออกไปชานุมานรอบบางโขง
ทีมงานครับ
อันนี้จะเป็นน้ำใบเตยน้ำเด้อผสมใบเตยน้ำ ใบเตยใบเตย
ตอนก็
ลงได้รถเดินไหมล่ะ รถเดินไหม
สูตรบอกแล้วเนาะสูตร
อ๋อพอดีอยากยกมันต้มน้ำ
สูตรที่บอกนี่ส่งซิกกันแล้วนะ ผมบอกสูตรแล้วเด้อ
บังลม
มานี่ อย่าบังลมทางลม
เป็นโมเน่ของชาวอำเภอกับเชียงครับท่านได้
ยาเรือกับมะนาว จวดเลย จวดเลย
ครับครับมือมาตรงกลาง ครับผมครับครับ
ต้องทำสองคน
ท่านคนนั้นผมครับไปสว่างเชิญครับ ท่านที่มารับครับ
กินมัน
ในทางสารวัตรกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านได้ไป ที่วัดป่าหลักชัยเพื่อต้อนรับหลวงตานะครับ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็
กำลังเข้าไปคุยครับ วัดอะไรนะวัดอะไร
วัดป่าหลักชัย
แจ๊ด หลวงตาท่านบอกว่าไปวัดป่าหลักชัย ครับพี่เข้าไปประสาน
ของเราครับ
เช็ครายละเอียดให้ด้วยนะครับ
ยังรอเลยมางานแต่งมาเลยมาแต่กี่โมงครับ
มาแต่เช้าเลยครับ
มาแต่เช้าครับผม ข้าวยังไม่ได้กินเลย
ข้าวจะ
กินข้าว
เดี๋ยวรอเย็นเลย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นะครับ ยอดเลยครับ
กดบ่ครับได้บ่ได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้น้ำห้อน พ่อหาต้ม
นี่กูไปตัวอ้วนครับโอ้โหเห็นเดินเมื่อเช้านี่
เดี๋ยวผม บอก จะต้มมันใส่นะ
ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะตอนนี้บ่าย 2บ่าย 4 โมง
นั่นพอดีประมาณ7 กิโล
ครับวันนี้ครับเอาเพิ่ม
ส่วนพรุ่งนี้
เพิ่มไหมเดี๋ยวจะถามให้
โอ้ท่าน
เพิ่มให้เต็มเลย
ท่านโอ้ดี
ถ้ามีนะถ้ามีไม่มีก็ ถ้ามีก็
แถวนี้ให้เขาต้มน้ำใส่มาให้หน่อย
ครับท่าน
มีไหมถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
แกไปนู่นเลยครับเดี๋ยวผมไปดักรออยู่นู่นก็ได้เดี๋ยวผมไปต้มให้อยู่บ้าน เพราะว่าเดินเส้นนี้ไป
โอเค
ไทยนะฮะครับเดี๋ยวผมไปเติมอยู่นู่นใส่ได้ไหมพี่
ใส่ไม่ต้องใส่แต่น้ำร้อนเอาแต่
น้ำร้อนอย่างเดียว
มันยังไม่หมดหรอกเติมให้มันเต็มเฉยหน่อยนึงนะเปิดดูก่อนด้วย
ครับผมครับ โอ้นี่ครับท่านประวัติภาวินผู้สื่อข่าวดังมา โอ้ ผู้สื่อข่าวให้หวยแม่นเลยผู้สื่อข่าว
ดีครับดี
แน่นอนมากเลยครับโอ้วันนี้เจอคนดังหลายคนครับ
ระวัง
ด้านล่าง ขึ้นมาเลย อยากนอน โอ้จะไปหาหวย งวดนี้ออกอะไรเนาะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป หลวงตามาพักที่ปั๊มนะครับ แล้วก็ปรึกษาหารือกันนะครับพี่ กู้ภัยนะครับปรึกษาหารือกันว่าจะให้ หลวงตาไปพักที่วัดไหนนะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อ